บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นพี่น้องกัน สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยวันชาติค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผู้นำครอบครัวค่ะ เอ๊ะ ในบ้านของเด็กๆ มีสมาชิกในครอบครัวประกอบด้วยใครกันบ้างคะ บางครอบครัวก็อาจจะเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ที่ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ แล้วก็ลูกค่ะ หรือบางครอบครัวก็อาจจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนมากมายหลายคนเลยค่ะ เช่น คุณพ่อ คุณแม่ ลูก พี่ น้อง คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ เป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่กันคะ เอ๊ะ แล้วผู้นำครอบครัวในบ้านของเด็กๆคือใครกันคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าผู้นำครอบครัวคือใครกันนะ เอาละค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองมาฟังคำคล้องจองผู้นำของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้นำของเรา ครอบครัวของฉันนั้นมีพ่อแม่ อันเป็นผู้ก่อกำเนิดพวกฉัน พ่อแม่ฉันต้องทำงานทุกวัน เพื่อเลี้ยงพวกฉันนั้นให้มีกิน พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูรักจริงใจ เพราะพ่อแม่ไซร้เป็นผู้นำเราเอย ค่ะ จากบทกลอนเมื่อสักครู่ เด็กๆ ก็คงได้รับคำตอบแล้วนะคะ ว่าผู้นำครอบครัวคือใคร ซึ่งผู้นำครอบครัวก็คือผู้หาเลี้ยงคนในครอบครัว และปกป้องดูแลบุคคลในครอบครัวให้มีความสุขค่ะ และผู้นำครอบครัวในบ้านเด็กๆ ล่ะคะ มีใครกันบ้างเอ่ย ลองพูดคุยหาคำตอบกับผู้ปกครองดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกิฟก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงทบทวนการเรียนรู้ผ่านใบงานนะคะ ในแบบฝึกเตรียมความพร้อม หน้าที่ 21 นะคะ ใบงานหน่วยวันชาติ ให้เด็กๆระบายสีธงชาติไทยให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็ระบายสีลงไปในสี่เหลี่ยมด้านล่างให้สัมพันธ์กับความหมายของธงชาติไทยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูรูปธงชาติก่อนนะคะ ธงชาติไทยของเรามีสีอะไรบ้างนะเด็กๆ ก็มีสีแดง สีขาว และก็สีน้ำเงินค่ะ มีทั้งหมด 3 สี 5 แถบนะคะ เอ แล้วแต่ละสีของธงชาติไทยเนี่ย มีความหมายอะไรบ้างนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ ลองไปฟังเพลงธงไตรรงค์นะคะ แล้วเด็กๆ ลองดูนะคะว่าแต่ละสีเนี่ยของธงชาติไทยเราหมายถึงอะไรกันบ้าง ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เอาละค่ะ รู้คำตอบหรือยังเอ่ยเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านล่างกันนะคะ ภาพด้านล่าง ภาพแรกก็คือ รูปของแผนที่ประเทศไทยค่ะ ก็แสดงถึงความเป็นชาติไทยนะคะ เพราะฉะนั้นด้านบน สี่เหลี่ยมด้านบนเด็กๆ ต้องระบายสีอะไรนะ สีแดงค่ะ สีแดงคือชาติ ภาพต่อมาค่ะ เป็นรูปของพระพุทธเจ้านะคะ หรือพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของศาสนาพุทธค่ะ เพราะฉะนั้นด้านบนเด็กๆ ต้องระบายสีอะไรคะ สีขาวค่ะ สีขาวศาสนา หมายถึงศาสนานั่นเองค่ะ และภาพสุดท้ายค่ะ ก็คือภาพของ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ไทยองค์ปัจจุบันค่ะ เอ ภาพด้านบน สี่เหลี่ยมด้านบนเด็กๆ ต้องระบายสีอะไรนะ สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย แล้วก็อย่าลืมระบายสีธงชาติไทยให้ถูกต้องมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกตัวเด็กค่ะ ให้เด็กๆ เปิดมาหน้า 16 นะคะ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวต่อเพื่อนอย่างไรค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีภาพเหตุการณ์มาให้เด็กๆ นะคะ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆ ควรจะปฏิบัติ เด็กๆ จะเลือกภาพไหนในการปฏิบัตินะคะ ตัวอย่างเช่น ในภาพแรก เกิดอะไรขึ้นคะ มีเพื่อนนะคะ มีเด็กผู้ชายเนี่ยหกล้มค่ะ ต่อหน้าเพื่อนอีกคนนึง เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าควรจะทำอย่างไรคะ ระหว่าง ภาพแรก ไปพยุงนะคะ ช่วยเพื่อนนะคะ ยืนขึ้นมา หรือ หัวเราะชอบใจที่เห็นเพื่อนเจ็บร้องไห้นะคะ เด็กๆคิดว่าเราควรจะปฏิบัติภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กดีนะต้องช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ไม่หัวเราะเยาะเพื่อนเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ใช้ดินสอลากตามรอยปะไปหาภาพที่เด็กๆควรปฏิบัติค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะโอเค เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกด้วยความตั้งใจนะคะ คุณครูก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ ที่ทำงานด้วยตนเองจนสำเร็จนะคะ บ๊ายบายค่ะ